สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านขนมครกนะคะอยู่ที่ตลาดทรัพย์บุญชัยนะคะซอย27เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ปูหรือเปล่า
วันนี้ไหนนึกจะกินขนมปัง
ซื้อไปให้แม่ยายเปล่าล่ะ
ฮะ
ซื้อไปให้แม่ยายไหม
อ๋อจะมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะกลับ อันนี้ใส่ต้นหอมไหม
เดี๋ยวข้าวโพดกับกะทิใส่เอง
ความสะอาดหลุม
ทำความสะอาดหลุมต้องทำทุกครั้งเลยไหมคะ
ทุกครั้ง ต้องทำความสะอาดทุกครั้ง ที่เราแคะขนมขึ้นไปแล้วเราต้องเช็ดหลุมให้สะอาด
อืม
จ้าขอบคุณ
มันจะทำให้ขนมครกแคะง่ายด้วยป่ะคะ
ใช่ต้องทำเพราะว่าบางทีเนี่ยข้างก้นเนี่ยมันจะมีเหมือนน้ำตาลที่มันแห้งแล้วมันจับพอเราหยอดแป้งลงไปเนี่ยเตามันร้อนเนี่ยดำๆมันก็จะขึ้นมามันเป็นน้ำเศษน้ำตาลที่มันไหม้ไง และนี่คือต้องเช็ดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เช็ดซ้ำนี่คือเอากากมะพร้าวไม่ใช่กากเป็นมะพร้าวขูดที่ยังไม่ได้คั้นกะทิออกนะ
อ่าฮะ
มันจะทำให้แป้งไม่ติด เพราะว่าความร้อนเนี่ยกระทบกันแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำมันออกมา
อ๋อ
ใช่มันจะทำให้เวลาเราแคะแล้วมันจะไม่ติด
อันนี้หยอดกะทิใช่ไหมคะ
แป้งลูกแป้ง
แป้งที่เราผสมมาแล้วอะเนาะ
ใช่ แต่อันนู้นนะคือหยอดกะทิ แต่ในตัวแป้งนี่ก็ต้องมีกะทินะ
อืม
ไม่ใช่แป้งกับน้ำเฉยๆต้องมีกะทิด้วยไม่งั้นความมันมันจะไม่มี ตัวแป้ง
อันนี้เขาเรียกว่าขนมครกอะไรคะ
โบราณ
ขนมครกโบราณ
ใช่อันนี้หยอดหน้าอันนี้คือหัวกะทิล้วนๆอันนี้หัวล้วนเลย
อ๋อ
เวลาหยอดก็ต้องหยอดเวลาแป้งที่ยังไม่แข็งตัว ถ้าแป้งแข็งตัวแล้วก็คือหัวมันจะไม่เข้าไปปนกับเนื้อแป้ง
อืม นี่แคะแล้ว
อันนี้เอากะทิหรือเปล่าเนี่ย
เราปิดไว้นานเท่าไหร่อะคะถึงจะเปิดทำได้
น่าจะสักประมาณ5 นาทีอะลูก
5 นาทีสุกเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่
แล้วก็ใส่หน้า
ไม่ ต้องใส่เวลาหยอดแป้ง แล้วต้องใส่หน้าเลย
อ๋อ
ต้องรีบใส่ไม่ให้แป้งมันสุกถ้าแป้งมันสุกแล้วหน้ากับแป้งมันจะไม่เข้ากัน
อืม
ค่ะต้นหอมนะเฮีย
นี่ไงลูกค้ามาแล้ว
จ้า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 ต้นหอมอย่างเดียว
เครื่องมีอะไรบ้างคะเนี่ยต้นหอม
มีต้นหอมมีข้าวโพดแล้วก็มีเป็นหน้ากะทิหน้ากะทิคือแบบนี้โอ้หน้ากะทิคือไม่ใส่อะไรเลยนะลูกนะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ก็รสชาติเดียวกันเพียงแต่ว่าไม่ใส่พวกผักอะไรลงไป เพราะว่าบางคนไม่กินผักบางคนเอาไปป้อนเด็กอ่อน
อ๋อ
ผมจะไม่เอาผัก
ก็ไม่ใส่ผักเลย
ใช่เป็นหน้ากะทิแต่มันรสชาติเดียวกัน อันนี้คือหัวกะทิที่หยอดลูก
อ๋อนี่หัวกะทิเหรอคะ
หัวล้วนๆลูก
อันนี้คือเราแบบทำมาแล้วเนาะปรุงมาแล้ว
ใช่ปรุงมาแล้วก็เวลานั้นแล้วก็หยอด
ก็หยอดได้เลย
อากาศมันเย็นกะทิเป็นก้อนเลย นี่คือแป้งกับกะทิ
มีแป้งกับกะทินะคะ
ใช่ เพราะว่าตัวแป้งก็ต้องใส่กะทิเหมือนกัน เพราะว่ามันแต่อันเนี้ยมันจะต้องเป็นหัวล้วนๆหัวกะทิล้วนๆแล้วก็น้ำตาลเกลือแค่นั้น
อืม เคยนับไหมคะวันหนึ่งได้กี่เตา
ไม่เคยนับเลย
ไม่เคยนับเลยทำไปเรื่อยๆจนเนี่ยหมดพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ คือก็จะมาเต็มถังนี้แหละลูก
ก็คือเต็มหมดเต็มถังนี้
แป้งถังนี้
เนยนม อันนี้มันเป็น เนยน้ำตาล เอาเป็นชุดเลยค่ะ
กะทิ3 โลอ่ะโอ้
ค่ะ
แล้วก็เนยน้ำตาล
ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
20ค่ะ
ขอบคุณจ้าสาว เรามาไปพร้อมเสียบ
หมดแล้วหนึ่งเตา แป๊บเดียว
เนยนมชุดหนึ่ง
เตานึงมันมีกี่คู่นะดำ18
14
เตานึงมี14คู่อ่ะ28ฝานะโอ้
อ๋อ เรามาจัดเป็นคู่ๆเนาะ
ใช่
แล้ว20 บาทนี่มีกี่คู่อะคะ
8
8จ้า
8คู่ อ๋อ
เข้าโลตัสหรือเปล่าคะ
ของไอเฮียนั้นหอมอย่างเดียวนะ 10ไม่ใช่นะ เนี่ยเคยซื้อ20ทำ30แบบ
เดี๋ยวนี้ต้นไม้มันดอกอะไรมันไม่ค่อยสดชื่นนะ ดอกมันค่อนข้าง หนาวมัน
เนี่ยพอหยอดเป็นน้ำนี้แล้วก็ต้องรีบลงหัวนะลูกนะ
อืม
ไม่งั้นพอแป้งสุกแล้วหน้ากับแป้งมันจะไม่เข้ากัน
อ๋อ
คือคนหยอดก็ต้องรู้ต้องว่า
ต้องทำสองคนเลยทีนี้
ไม่ทำคนเดียวนี่แหละแต่เราก็ต้องรู้ว่า ถ้าเตามันร้อนมากกระทะมันร้อนมากเนี่ยเราก็ต้องรีบหยอดหน้าเพราะว่าแป้งมันจะสุกเร็วไง
อืม
เนี่ยพอริมมันขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องรีบหยอดละ เดี๋ยวมันจะไม่เข้ากัน
แป๊บเดียวนะคะมันก็เป็นตัวแล้วเนาะ
เพราะว่าเตามันร้อนไง เตามันร้อนจัด แต่ว่าถ้าเตาไม่ร้อนนะมันก็หยอดไม่ได้นะ ถ้าเตาไม่ร้อนถ้าหยอดลงไปแล้วแป้งมันจะด้าน
อืม
ต้องว่าเตาร้อนแล้วก็กะระดับถ้ามันร้อนมากคือเราต้องหลี
อืม
ถ้าหยอดแป้งลงไปคือดังฉี่นั่นนะคือถือว่าใช้ได้โอเค
อืม อันนี้หน้ากะทิใช่ไหมคะ
ใช่
ได้จะเข้า โลตัสมาป้า โควิดเลยออกมามากลูก
น่ากินมาก